ราฟาเอลาเอจีจีคอสตา สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พามาชมร้านเซรามิกของพี่สาวเซฟาโนนะคะ พี่สาวสามีของก้อยนั่นเอง อ่า เนี่ยเป็นงานของเขา เขาเปิดมา ราวๆแบบ สี่สิบ ปีกับสามีของเขานะคะ และก็ยังเป็นร้านเดียวในจังหวัดติชิโนที่ยังแบบเออรักษาแล้วก็คงความแบบ handmade อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีลายใหม่ลายเอ่อเขาเรียกไง ลาย original แบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นร้านที่เปิดมาแล้วครึ่งค่อนชีวิตเนาะ ถ้าได้ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องลองว้าว ถ้างั้นไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะ เราจะไปดูการทำงานของทั้งสองคนค่ะ ทั้งของราฟฟี่แล้วก็จีจี้
สวัสดีค่ะจี จี
Uè, ciao Koi, buongiorno, buongiorno.
คุณเห็นไหม ผมกำลังทำมันจะเสร็จแล้วนะครับ เช้านี้ผมกำลังจะทำถ้วยให้มันเสร็จครับ ผมได้ทำการปั้นมันเมื่อวานเองครับ เมื่อวานนี้ คุณต้องบีบมันขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วคุณต้องเอามือจกให้มันเป็นรูนะคุณ ผมจะทำให้มันยืด ในที่สุดมันก็เป็นรูปถ้วยแล้ว คุณเห็นไหม
ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน
ที่นี่เป็นห้องทำงานของจีจี้นะคะ ดูรอบๆเลย เออ นี่เป็นห้องทำงานเล็กๆของเขานะคะ เดี๋ยวเราถามจีจี้กันดีกว่า ว่าจีจี้มีหน้าที่ทำอะไรนะคะ ในร้านเซรามิกนี้ ผมมีหน้าที่ปั้นดินครับ ปั้นน้ำเป็นตัวผมก็ทำมาแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่นะ คนพากย์พูดเอง พอปั้นเป็นรูปเป็นร่าง เราก็จะนำมันไปตากครับ พอมันแห้ง ผมก็จะนำมันเข้าเตาอบครับ หลังจากนั้นภรรยาของผมก็จะนำมันออกมาวาดครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูราฟาเอล่ากันนะคะ ว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรอยู่ในร้านนี้นะคะ คือเราจะถามราฟาเอล่านะคะกับจีจี้ว่าเขาไปเรียนเครื่องปั้นดินเผาเซรามิกเนี่ยมาจากที่ไหนแบบ original มาจากที่ไหน แล้วก็ตอนอายุเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะ ตอบแล้วก็เล่าให้เราฟังเองนะคะ
จากการเรียฉันเดินทางไปที่อิตาลีค่ะ เราเดินทางไปที่จังหวัดลิกูเรีย เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าบิซอล่าค่ะ ในเวิร์กช็อปของประติมากรที่มีชื่อเสียงค่ะ สิบเมตรจากทะเลเอง สวยมากเลยค่ะ
หลังจากหนึ่งปีที่ฉันอยู่ที่นั่น ฉันก็ได้พบรักกับสามีของฉันค่ะ
เราได้รู้จักกันและตกหลุมรักกันค่ะ พวกเราทำงานทำงานและหลังจากนั้นสองปี เราตัดสินใจที่จะแต่งงานกันนะคะ และเราก็ย้ายกลับมากันที่กานเดรีย switzerland ค่ะ ฉันจะทำถ้วยตัวอย่างให้คุณดูนะคะ เป็นถ้วยของจังหวัดของเราเองค่ะ จังหวัดติชิโนค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ข้างล่างถ้วยนี้เราต้องเขียนชื่อและที่อยู่ของเอ่อที่ร้านนะคะ แล้วทาสีประจำจังหวัดกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือถ้วยของจังหวัดติชิโน่นะคะ พอเข้าเตาอบแล้วถ้วยมันจะเล็กลงนะคะ มันจะหดลงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้ ไวซึบ
มันจะหดลงเยอะมาก
โอ้โห มือนะคะ สังเกตได้เลยว่ามือของจีจี้เป็นสีแดง อยู่กับน้ำแล้วก็ดินตลอดเวลา อันนี้เป็นถ้วยที่เขาทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอามาตากแดดไว้ให้มันแห้ง อ่ะ ที่เขาตัดออกมาเมื่อกี้ก็คือสามารถเอาไปทำใหม่ให้มันเป็นแบบนี้ได้อีก คือคือก้อยพาไปดูรอบๆนะคะ ในห้องทำงานแบบ original มาก คือมันเป็นยังไงก็มันก็เป็นอย่างนั้นอะมาดูก่อน สุลสกาลงหนังสือพิมพ์ด้วย นี่เขาวาดเองนะ อ่า จีจี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่คุณทำเซรามิกทำถ้วยให้เราดูนะคะ
Carissimi, io sono qui, vi ho fatto vedere, ho avuto un grande piacere e quindi vi aspetto, vi aspetto numerosi.
Sì.
Baci a tutti.
Grazie, ciao.
Ciao.
อ่าเดี๋ยวเรามาถามราฟาเอล่ากันนะคะว่าอ่าลายอ่าเซรามิกลายแรกที่เขาทำกับลายสุดท้ายมันเป็นลายอะไร แล้วก็ขายดีไหมอย่างนี้นะคะ
พวกเราเริ่มจากลายเกาลัดก่อนนะคะ แล้วก็มาต่อที่ลายดอกไม้ป่ากันค่ะ ส่วนลายองุ่นนี้เป็นลายของจังหวัดติชิโนเราเองค่ะ หลังจากผลงานสามชิ้นนี้ ก็มีคนขอเข้ามาให้วาดวิวภาพของหมู่บ้านการเรียค่ะ เราใช้สีพิเศษกับหอยมุก และเราต้องอบถึงสามครั้งนะคะ นี่เป็นลายสุดท้ายค่ะ เป็นลายกลางวัน เป็นคลื่นน้ำนะคะ อ่า ดูค่ะดู ส่วนนี้เป็นลายกลางคืน ท้องฟ้ากลางคืนมีดาวค่ะ นี่เป็นลายคริสตัลนะคะ เป็นดอกๆของคริสตัลค่ะ สังเกตดูได้นะคะ
ไม้แบบคริสตัลนะคะ เนี่ยเป็นลายแบบนี้
ส่วนนี้เป็นลายคริสตัลสีเขียวค่ะ
อันนี้เป็น
ดอกเขียวค่ะ ส่วนคริสตัลดอกทองเรายังไม่มีนะคะ สุดท้ายนี้คือเครื่องประดับนะคะที่ฉันอยากจะแนะนำ นี่เป็นเครื่องประดับที่ใช้ดินเหนียวทำนะคะ อบในอุณหภูมิที่สูงมากเลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศาค่ะ มันจะไม่แตกหักนะคะ มีความทนทานสูงมากเลยค่ะ เราใช้เครื่องเงินในการประกอบนะคะ และมีหลายรูปแบบให้เลือกกันค่ะ รูปนี้เราวาดที่เมืองไทยค่ะ คุณจำได้ไหมตอนที่คุณแต่งงาน เราไปติดเกาะค่ะ เราอยู่ที่เกาะนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ นี่เป็นวิวจากบังกะโลของเรานะคะ จี้จะตื่นมาตอนเช้าช่วงประมาณเจ็ดโมงแล้วก็เริ่มวาดรูปค่ะ มันจะมีทั้งหมดหกแผ่นนะคะ ร้านเราขายภาพวาดด้วยนะคะ
อันนี้เป็นเตาอบนะคะ เขาจะมีอยู่สองเตาอบนั่น พอเสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไปในนี้ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยหรืออะไรก็ช่าง อันนี้เป็นสำหรับต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสเราก็ห้อยอันนี้บนต้นคริสต์มาสได้ค่ะ เป็นเซรามิกเหมือนกันนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย น่ารักอะ่ะ ดูสิ นึกว่าบิสกิตคุกกี้ เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาขอบคุณราฟาเอล่านะคะ ที่ช่วยแบบอธิบายละเอียดมาก แล้วก็แนะนำแนะนำเซรามิกในร้าน แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ราฟาเอล่า
ขอบคุณค่ะก้อย <laughs> Eh, grazie della visita, è stato un piacere spiegarti il nostro bel lavoro e speriamo che venga tanta gente a trovarci.
Sì. Grazie mille! ถ้าใครว่างแวะผ่านมาแถวนี้นะคะ อย่าลืมมาชมหรือว่ามาอุดหนุนมาเที่ยวกันได้นะคะ บอกว่ามาจากก้อยเองนะคะ แล้วก็ราฟาเอล่าเขาก็จะต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ